ขอบคุณค่ะ
หายจริง
หายจริงโอเค
หายจริงตอนแรกก็ไม่เชื่อ
เดินคล่องเดินไกล
ไม่เชื่อว่าจะหายไม่เชื่อว่าจะหายก็ลองดูแต่ก็
เอาตอนแรกไม่เชื่อด้วย ทำไมอ่ะ
คือ
ยังดีกว่าผ่าตัดลองดูแล้วกันเขาไม่อยาก
อ๋อเดี๋ยวผ่าตัด
เขาเขาจะพยายามให้ไปผ่าผมบอกไม่เอา
ผ่า เออจริง
อ๋อ
ๆเขาก็เขาบ่นมากเลยว่า
ผ่าผมไม่เอา เออไม่ผ่าผ่าผมไม่ผมทนอยู่อย่างนี้ดีกว่า
อ่า อ๋อตอนแรกจะให้ไปผ่าปวดแสบร้อนดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เออกี่ปีนะ สามปี
สามปี
อ่า ตอนนั้นเครียดไหม
ก็เครียด
น่าจะเป็นแฟนเครียดเนาะ
ซื้อข้าวซื้อของพาเดินห้างเดินอะไรเดินไม่ไหว
มันต้องนั่งอ่า
มันต้องนั่งต้องหาที่นั่ง
อ่าฮะทรมานไหม
อ่าเพราะทรมาน
แล้วตอนนั้นรักษาไงบ้าง
ทรมาน ก็
กินยาอย่างเดียว
กินยาอย่างเดียว
กินยาไปกิน
แล้วก็ทนเอา
แล้วก็
แล้วก็ทนทุกข์อยู่
อ่า แล้วทำไมยอมให้แฟนลากมาถึงหาหมอฟันมาฝังเข็มมันฟูง
ก็อยากหายอยาก
อ่าแล้วพอหายแล้วตอนนี้หายไหม
ก็หายครับหายดี
ดีขึ้นเนาะ ดีใจเนาะ
ขึ้น
แล้วตอนนี้เดินเหินอะไรก็คล่องขึ้นสบายขึ้น
คล่องขึ้นคล่องขึ้น
เห็นไหม
เร็วขึ้น
หน่อยดิ
สองนิ้ว
<laughs> ไม่อยากผ่า
ห้ามผ่าผมไม่อยากผ่า
เขาบ่นไงเขาบ่น
อ๋อแล้วเออหัวเราะแล้วๆโอ้
หายหาย